น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ใกล้เต็มความจุ แจ้งเพิ่มการระบายน้ำสูงสุด 15 ล้านลูกบาศก์เมตร เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ปริมาณน้ำที่เขื่อนอุบลรัตน์มีปริมาณกักเก็บ 2,280 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นร้อยละ 94 ของความจุของอ่าง มีน้ำใช้งานได้ 1,698 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละ 91 ของน้ำใช้งานได้ มีน้ำไหลเข้าเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2566 ถึง 116 ล้านลูกบาศก์เมตร ขณะที่มีการระบาย 3 ล้านลูกบาศก์เมตร และเหลือพื้นที่รับน้ำ 140 ล้านลูกบาศก์เมตร จากความจุที่สามารถรับน้ำได้ 2,431 ล้านลูกบาศก์เมตร นายประสิทธิ์อุปชิต ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าพลังน้ำ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กล่าวว่า หลังจากที่คณะอนุกรมการทรัพยากรน้ำแคจันเห็นชอบให้เขื่อนอุบลรัตน์เพิ่มการระบายน้ำออกจากเขื่อน วันละ 3 ล้านลูกบาศก์เมตร สูงสุดที่ 15 ล้านลูกบาศก์เมตร หลังจากคาดการว่าน้ำจะเต็มเขื่อนอีก 3 วันข้างหน้า โดยวันที่ 10 ตุลาคม 2566 ระบายน้ำ 6 ล้านลูกบาศก์เมตร วันที่ 11 ตุลาคม 2566 ระบายน้ำ 9 ล้านลูกบาศก์เมตร วันที่ 12 ตุลาคม 2566 ระบายน้ำ 12 ล้านลูกบาศก์เมตร และวันที่ 13 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป ระบายน้ำคงที่วันละ 15 ล้านลูกบาศก์เมตร จนกว่าจะมีสถานการณ์เปลี่ยนแปลง คาดว่าภายใน 2 วันนี้ น้ำจะเต็มความจุ 100% ของความจุอ่าง และอีก 7 วันข้างหน้า จะมีน้ำไหลเข้าเขื่อนอุบลรัตน์ 520 ล้านลูกบาศก์เมตร ทำให้ต้องเพิ่มการระบายน้ำ ซึ่งการระบายน้ำสูงสุดที่ 15 ล้านลูกบาศก์เมตร จะเป็นการระบายผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ทั้ง 3 เครื่อง ซึ่งจะยังไม่มีการเปิดสปินเวย์ และขณะที่ปริมาณน้ำในลำน้ำพอง พื้นที่ใต้เขื่อน มีความจุ 35 ล้านลูกบาศก์เมตร หากการระบายเพิ่ม จะไม่ส่งผลกระทบน้ำล้นตลิ่งแต่อย่างใด ส่วนพื้นที่เหนือเขื่อน ทั้งอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น และอำเภอโนสังจังหวัดหนองบัวลำพู ทางเขื่อนอุบลรัตน์ได้มีการแจ้งเตือนประชาชนเรียบร้อยแล้ว ส่วนชาวบ้านที่อยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำได้มีการเริ่มขนย้ายสิ่งของมีค่าขึ้นที่สูงแล้ว เพราะคาดว่าน้ำจะสูงเกินความจุของอ่างเก็บน้ำจะไหลเข้าท่วมพื้นที่บ้านเรือนประชาชน และพื้นที่ทางการเกษตร หากปริมาณน้ำไหลเข้ายังมีปริมาณมากขึ้น ทางเขื่อนอุบลรัตน์จะมีการประชุมคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดขอนแก่น เพื่อขอเพิ่มการระบายน้ำเพิ่มขึ้นทันที
ครับสำหรับการระบายน้ำด้วยปริมาตร 15 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเนี่ยเป็นการระบายน้ำผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้าโดยปกตินะครับเพราะว่าเรามีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอยู่ 3 เครื่องนะครับระบายเครื่องได้สูงสุดวันละ 5 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อ 1 เครื่องนะครับเพราะฉะนั้นรวมแล้ว 3 เครื่องเราก็สามารถระบายน้ำผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับโดยไม่ได้ผ่านประตูระบายน้ำนะครับ วันละ 15 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย ความจุของลำน้ำพองนะครับที่อยู่ท้ายเขื่อนอุบลรัตน์นี่มีความจุ 35 ล้านลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นเราระบายลงไป 15 ล้านลูกบาศก์เมตรก็ไม่มีผลกระทบใดๆครับ เพราะว่าจากการตรวจสอบจากการติดตามนะครับ ปริมาตรน้ำเนี่ยก็ยังอยู่ในลำน้ำของลำน้ำพองอยู่ครับไม่ได้เอ่อล้นตลิ่งขึ้นมาแต่อย่างใดครับผม
ตอนนี้พื้นที่เหนือเขื่อนเป็นไงบ้างครับ
ในส่วนของพื้นที่เหนือเขื่อนเองนะครับ เนื่องจากระดับเก็บกักปกติสูงสุดของทางกฟผ.นะครับอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ของเราก็อยู่ที่ 182.00 เมตรรทกนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ระดับน้ำนี่อยู่ที่ 94% นะครับ แล้วก็ยังไม่เต็มความจุอ่างนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเราเองก็ได้มีการติดตามรายงานข้อมูลนะครับให้กับทางจังหวัดนะครับ โดยทีมงานของเขื่อนอุบลรัตน์นี่ก็ได้ไปนำเรียนข้อมูลให้กับทาง จังหวัดหนองบัวลำพูท่านได้ทราบถึงสถานการณ์นะครับของความเป็นไปได้ที่ระดับน้ำจะขึ้นไปนะครับ มากกว่าความ จุของอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ซึ่งอาจจะมี น้ำนะครับที่ไปเกินในบางพื้นที่นะครับ ซึ่งตอนนี้เราเองก็ได้นำเรียนเป็น ด้วยการนำเสนอในที่ประชุม แล้วก็ได้จัดทำเป็นเอกสารนะครับ ส่งไปทางที่ฝ่ายปกครองนะครับ รวมถึงผู้นำปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ทางด้านผู้นำชุมชนด้วยครับ ให้รับทราบถึงสถานการณ์ครับผม
น้ำที่ยัง